วันนี้นะครับ พี่ เค ที พี นะครับจะมาสอนวาดพระอาทิตย์กันนะครับอ่ามาดูพระอาทิตย์ของพี่ เค ที พี เป็นลักษณะไหนนะครับ ทำวงกลมก่อนเลยนะครับอันนี้ด้านล่างก่อนเลยนะครับ ล่างก่อนเลยนะครับปึ๊บพระอาทิตย์นะครับอ่ะ ใส่ลวดลายหน่อย นี่พระอาทิตย์อ่าเห็นไหมครับ ใส่ลวดลายเลยนี่ล่างนะครับ พระอาทิตย์นะครับ ล่างลวดลายไปเลยนะครับอ่า ของเราก็ได้แล้วพระอาทิตย์นะครับ เราจะมาด้าดูกันว่าพระอาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาล่างลงพื้นสีดำกันให้ดูนะครับจะเป็นลักษณะไหนนะครับ อ่าเรามาลงด้วยหมึกดำแล้วนะครับนี่ครับปึ๊บอ่า ที่ พี เค ที พี สอนว่านะครับอย่าใช้เครื่องมือนะครับเราใช้มือล่างให้พยายามมือล่างให้กลมก่อนนะครับเดี๋ยวเราเก่งปุ๊บค่อยใช้เครื่องมือนะครับนี่เห็นไหมครับ พระอาทิตย์นะครับ เราก็ใส่เหมือนลายดวงไฟนะครับอ่าพระอาทิตย์เห็นไหมครับ ลายดวงไฟเข้าไว้นะครับ ปึ๊บเนี่ยลายไฟนะครับพระอาทิตย์จะมีไฟที่ร้อนแรงมากนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ใส่ไปเลยเนี่ยลายไฟนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ พระอาทิตย์เป็นร้อนมากนะครับใครอย่าไปเข้าใกล้พระอาทิตย์นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือดวงไฟของพระอาทิตย์นะปึ๊บเราก็ได้แล้วใช่ไหมพระอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เราจะมาระบายสีเป็นลักษณะไหนนะครับผมพระอาทิตย์อ่านว่าอะไรเอ่ยในพี่ต้องสอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ สะกดให้ได้นะครับ U ไม่ใช่ครับพูดผิดนะครับผม S นะครับ U N นะครับ Sun ครับผมแปลว่าดวงอาทิตย์นั่นเองครับ S U N นะครับ Sun แปลว่าดวงอาทิตย์นะครับอ่านผิดอ่านถูกนะครับ ช่วยบอกกันด้วยนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลงสีกันดีกว่านะจะเป็นลักษณะไหนนะครับผม เวลาลงสีนะครับสีเราใช้นะครับก็จะมีสีแดงนะครับผมสีเหลืองสีส้มนะครับเราจะใช้สามสีนะครับผมก็มาดูกันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ขอระบายสีเหลืองไปก่อนเลยนะครับนี่ระบายไปก่อนเลยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยระบายคุมคุมสีไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าจะล้นไม่ล้นนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยการคุมสีนะครับระบายอย่างนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่ ระบายให้เนี่ยระบายให้เต็มไปก่อนนะครับเวลาเราแข่งประกวดอะไรนะครับ เราก็ได้ทันนะครับอ่าเกิดเราเว้นไว้งานก็คืองานไม่เสร็จนะครับ ไม่ได้นะครับอ่ะ ปึ๊บเราก็ได้แล้วนะครับผม ต่อไปลงสีส้มนะครับ เราก็ลงไปนะครับนี่นะครับระบายนะครับ เห็นไหมครับลงไปก่อนเลยนะครับ นี่ระบายไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับนี่ระบายไปก่อนเลยนะครับระบายไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับอ่าเห็นไหมครับไม่ต้องซีเรียสนะครับการลงนะครับ พยายามลงให้เต็มทุกสีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดนะครับ คือเราลงเต็มเนี่ยงานเหมือนเรางานเราเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราเว้นวรรคงานคืองานไม่จบนะครับนี่ครับอ่า ลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มสีเพิ่มรายละเอียดได้อีกนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับอ่า เก็บรายละเอียดของเรานะครับลงสีเหลืองเข้าไปเลยอ่าอัดสีเหลืองเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับ อัดสีเหลืองไว้ ปึ๊บลงไปเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราเพิ่มสีแล้วครับดวงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวน้องจะเข้าใจผิดว่าเป็นดอกทานตะวันนะครับไม่ใช่บอกไว้ก่อนคือดวงอาทิตย์นะครับนี่นะ ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ดวงอาทิตย์นะครับนี่สอนว่าดวงอาทิตย์เป็นไงครับสีเข้มข้นขึ้นยังครับผมอ่าอย่างที่บอกนะครับวนวนวนยังไงก็ได้นะครับปึ๊บเนี่ยอ่า ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับนี่ดวงอาทิตย์วนๆไปก่อนเลยนะครับ เหมือนหรือยังครับอ่าเห็นไหมครับ การระบายสีง่ายๆนะจะวนจะขีดอะไรได้หมดนะ อ่า ทำยังไงก็ได้นะครับ สุดท้ายงานก็ออกมาสวยเหมือนกันนะครับผม สีเหลืองครับผมลงไปเรื่อยๆเห็นไหมวนๆไปเลยนะครับวนไปก่อนนะครับ เราค่อยๆเพิ่มรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเขาจะสวยขึ้นมาเองนะครับอันนี้คือดวงอาทิตย์นะครับอ่าครับ ปึ๊บเห็นไหมครับวนๆวนๆไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ อ่า น้องอย่าเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะอ่าร้อนแรงมากครับดวงอาทิตย์นะครับเห็นไหมครับนี่ เป็นไงครับสวยขึ้นยังครับผมอ่านะครับ อันนี้เราวาดดวงอาทิตย์กันนะครับผมอ่าวันนี้วาดดวงอาทิตย์สอนวาดง่ายๆครับ เสร็จแล้วก็ปุ๊บผมจะไปสีส้มซ้ำสีส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บนะซ้ำสีส้มเลยครับนี่นะครับ อ่าครับ เป็นครับน้องๆสวยขึ้นไหมครับผมอ่ะ เห็นไหมครับ อ่าดูไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บนะ เทคนิคของพี่เดี๋ยวมีวนเดี๋ยวมีขีดนะครับอ่า เราต้องหาลูกเล่นให้กับตัวเองนะครับผมนะครับอ่าเพิ่มลูกเล่นไว้ปุ๊บ เห็นไหมครับนี่ดวงอาทิตย์เห็นไหมครับ เกิดเรามีลูกเล่นนะครับ เหมือนว่าพระอาทิตย์คือเขาจะมีชีวิตนะครับเห็นไหมวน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 นะครับอ่า นี่การระบายสีง่ายๆนะใช้แค่สามสีเองนะไม่ยากครับ อ่าเห็นไหมครับวนๆตามไปเรื่อยๆเลยนะ ความร้อนแรงของพระอาทิตย์นี่ร้อนแรงมากเลยนะครับอ่า เนี่ยขนาดคนวาดไปยังเหือยังตกเลยครับพี่ เค ที พี วาดเหือตกเลยตอนนี้ร้อนมากครับผมพระอาทิตย์ร้อนมากเลยครับเป็นไงครับสวยไหมครับนี่พระอาทิตย์นะครับ อ่าวนๆๆนะครับอ่าสีสุดท้ายคือจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเลยครับนี่เก็บความร้อนแรงครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับสีแดงนี่เพิ่มความร้อนแรงแล้วเห็นไหมครับ เป็นไหมเอ่ยเป็นไงครับสวยไหมครับนี่เพิ่มความร้อนแรงแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมพระอาทิตย์ของเราครับง่ายๆครับเพิ่มความร้อนแรงครับ นี่เราจะเพิ่มความร้อนแรงแล้วตอนนี้นะครับสวยไหมครับนี่พระอาทิตย์แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมว่าจะมีมิติมีระยะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวนๆวนๆนะครับ ขึ้นอยู่กับน้องนะครับจะใช้เทคนิคไหนก็ได้นะครับ ขอให้ออกมาดูดีและสวยนะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่ครับพระอาทิตย์ก็จะมีความร้อนแรงนะครับโอ้โหเปลวไฟขึ้นถล่มทลายเลยนะครับเห็นไหมครับอ่าแล้วก็เหมือนลูกไฟวิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความร้อนแรงที่สวยเห็นไหมครับ อ่าเพิ่มลูกไฟเข้าไว้เห็นไหมครับ อ่าเป็นไงครับสวยไหมครับผม นี่ครับก็จะมีมิติที่สวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆง่ายไหมครับผม อยากให้วาดอะไรบอกมาเลยนะครับผมอ่าพี่จะวาดให้เสมอนะครับผม นี่เพิ่มมาครับปึ๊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 บเห็นไหมครับ สวยงามไหมครับผมอ่าเห็นไหมครับ ก็วาดเนี่ยซ้ำก็เรียกว่าเพิ่มมิติเพิ่มระยะนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับ สวยงามไหมครับผมอ่าเป็นไงครับ ดูความร้อนแรงของดวงอาทิตย์เป็นไงร้อนแรงไหมครับ ร้อนแรงมากไหมน้องๆช่วยบอกทีนะครับ นี่วาดง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับการวาดภาพนะ คิดมากเดี๋ยวน้องไม่วาดอีกยากปะไม่วาดแล้ว ใช่ไหมครับคิดง่ายๆวาดง่ายๆนะครับ ยากไปอะไรนะครับปรึกษาได้นะครับพี่ เค ที บอกเสมอนะครับอ่าเป็นไงครับ และแล้วพระอาทิตย์ของเราก็เสร็จแล้วครับจบลงด้วยดีนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์บ๊ายบาย